น้อมกราบด้วยความเคารพ แด่คุณยายทวด ปูชนียบุคคลผู้เปี่ยมคุณค่าแห่งชีวิต ผู้เป็นเสาหลักทางธรรม ผู้เป็นดั่งร่มโพร่มใสให้ลูกหลาน ตลอดชีวิต แปดสิบเก้า ปี คุณยายทวดได้ดำรงตนด้วยศีลด้วยธรรม เป็นแบบอย่างของความขยัน อดทน เมตตาและเสียสละ ในทุกเช้า คุณยายทวดคือผู้จุดตะเกียงให้วัดสว่าง ในทุกเย็นคือผู้กรวดน้ำส่งบุญแก่เจ้ากรรมนายเวร ท่านเฝ้าพระ เฝ้าศาลา ดูแลวัดวาอารามด้วยหัวใจอันแน่วแน่ ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัย คุณยายทวดยังเป็นดั่งสายใยแห่งความรักของครอบครัว แม้จะพูดน้อย แต่ทุกคำมีน้ำหนักและเปี่ยมด้วยปัญญา ท่านเคยเลี้ยงหลาน เล่านิทานสอนธรรม สวดมนต์ให้ฟังยามค่ำ ลูกหลานต่างเติบโตด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ยายหว่านไว้ แม้วันเวลาผ่านไป ใจของยายยังอ่อนโยน แข็งแกร่ง และงดงาม ลูกหลานขอน้อมกราบด้วยดวงใจ ขอให้คุณยายทวดของพวกเรามีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มบุญแก่ชุมชน เป็นแสงธรรมแก่ลูกหลาน ตราบนานเท่านาน คุณยายทวดคือแม่วัดแม่วา โยมผู้เปี่ยมเมตตา เป็นทั้งอุปถัมภ์และอุปถากวัดวาอาราม ผู้ซึ่งยืนหยัดเคียงข้างพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เป็นแบบอย่างอันงดงามแก่ชาวบ้านและลูกหลานทั้งปวง